นี่คืออีกหนึ่งเกมที่คนขอเข้ามาเยอะมาก พี่ครับรีวิว Red Dead Redemption สอง หน่อย พี่ครับทำคลิป Red Dead Redemption สอง ให้ที ไม่อะผมไม่ทำ เพราะผมจะทำภาคแรกก่อน <laughs> แต่ก็มั่นใจได้เลยว่าภาคแรกมาแล้ว ภาคสองยังไงก็ต้องตามมาที่หลังแน่นอน และด้วยความที่เกมนี้คุณจะต้องมี พี เอส ทรี หรือไม่ก็ Xbox เท่านั้นถึงจะได้เล่น แน่นอนว่าเกมเมอร์บ้านเราอ่ะ ส่วนใหญ่ก็คงไม่มีโอกาสได้เล่นถ้าเกิดไม่มีเครื่อง ผมก็เลยถือโอกาสนี้เอาประสบการณ์ของ Red Dead ภาคแรกมาแบ่งปันไปเลยก็แล้วกัน โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็มาดูกันเลยดีกว่า ว่าสำหรับ Red Dead Redemption ภาคแรกที่ออกมาตั้งแต่ปี สองพันสิบ ผมไปเล่นมาแล้วไปเจออะไรมาบ้าง มารับชมกันได้เลยครับ เรื่องราวของ Red Dead Redemption จะเกิดขึ้นในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด ช่วงที่กำลังเปลี่ยนผ่านระหว่างคำว่าบ้านป่าเมืองเถื่อนและความเจริญทางกฎหมาย เราคือจอห์นมาสตัน อดีตสมาชิกของแก๊งนอกกฎหมายคนหนึ่ง ซึ่งในตอนนี้เขาได้ตกลงที่จะช่วยเหลือทางการในการตามล่าตัวอดีตเพื่อนร่วมแก๊ง เพื่อที่จะแลกอิสรภาพและล้างมลทินความผิดทั้งหมดของเขาในอดีต แต่ก็แน่นอนว่าทุกอย่างมันไม่ได้ราบรื่นขนาดนั้น เพราะปัจจุบันอดีตเพื่อนร่วมแก๊งของจอห์นก็ได้กลายเป็นมหาโจรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในแถบนั้น และแบบนั้นการเจรจาด้วยเหตุผลมีหรือคนที่มีอำนาจเขาจะยอม จอห์นจึงได้ถูกเพื่อนเก่ายิงบาดเจ็บสาหัสและถูกทิ้งให้ตายอยู่ข้างถนน แต่ก็ยังถือว่าโชคดีที่จอห์นได้รับการช่วยเหลือจากสาวชาวไร่ในละแวกนั้น หลังจากที่จอห์นได้รับการรักษาจนหายดี จอห์นจึงได้ผันตัวมาเป็นชาวไร่อย่างเต็มตัว หรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อจอห์นชาวไร่ นักสาวแหน่ในพงหญ้า
ก็คือชักว่าวนั่นแหละ พูดตรงๆเลยจากใจ ผมชอบชักว่าว
อ่ะเอออันนี้ล้อเล่น จอห์นจึงได้รู้แล้วว่าการเจรจานั้นไม่มีทางทำภารกิจครั้งนี้ให้สำเร็จได้ สิ่งเดียวที่จอห์นจะต้องทำก็คือตามล่าหาเหล่าพันธมิตรเพื่อใช้เป็นกองกำลังในการทำภารกิจครั้งนี้ให้ลุล่วง ซึ่งนี่ก็คือจุดเริ่มต้นใน Red Dead Redemption นั่นเอง ถึงแม้ว่าพล็อตเรื่องในภาคนี้มันจะเป็นแบบฉันต้องสู้เพื่ออิสรภาพ ฉันต้องรวบรวมเหล่าพันธมิตรเพื่อทำภารกิจให้ลุล่วง ใครที่เคยเล่นเกมพล็อตประมาณเนี้ยอาจจะคิดว่ามันต้องธรรมดาแน่ๆแน่นอนว่าก่อนที่จะมาเล่นผมก็คิดแบบนั้นเช่นกัน แต่พอผมได้มาลองสัมผัสด้วยตัวเองเท่านั้นแหละ เฮ้ย นี่มันคือเกมของ Rockstar ที่เนื้อเรื่องเข้มข้นที่สุดเท่าที่ผมเคยเล่นมาเลย และมันก็ไม่ได้น่าติดตามแค่บางช่วง มันน่าติดตามทั้งเกม ขนาดตอนแรกแค่เป็นเรื่องราวของชีวิตชาวไร่ผมยังมองเลยว่ามันเล่าเรื่องได้น่าสนใจมาก คงไม่ต้องพูดถึงนะ ว่าสำหรับเนื้อเรื่องในตอนที่ต้องสู้ต้องทำภารกิจให้ลุล่วงเนี่ยมันจะเข้มข้นแค่ไหน และต่อให้คุณไม่เข้าใจบทสนทนาก็ตาม ผมก็คิดว่ามันเล่าเรื่องด้วยภาพด้วยการกระทำได้น่าสนใจอยู่ดีผมแนะนำเลยว่าถ้าเกิดช่วงนี้คุณหนีการ resale พี เอส ไฟว์ ไปซื้อ Xbox Series คุณไม่ควรจะพลาดเกมนี้ ยิ่งถ้าเกิดใครที่เป็นสายเสพเกมเนื้อเรื่องอยู่แล้ว มีเครื่องที่เล่นเกมนี้ได้ แต่ยังลังเลว่าจะซื้อเกมนี้ดีหรือเปล่า ผมแนะนำเลยว่าซื้อได้เลย ไม่ผิดหวังแน่นอน มาดูกันต่อที่การนำเสนอ นี่คือเกมที่ใครหลายๆคนเรียกกันติดปากเลยว่า จี ที เอ Cowboy ก็ตามนั้นบรรยากาศในเกมมันจะเป็นลักษณะของหนังยุคคาวบอยยุคเก่า การได้เห็นผู้คนขี่ม้าลากรถม้า ถือปืน repeater ไม่ก็จุดสามเจ็ดเนี่ยคือเรื่องปกติ พวกฉากพวกบรรยากาศน่าจะเป็นอะไรที่หลายๆคนคุ้นเคยกันในหนังคาวบอย มันจะเป็นลักษณะแบบทุ่งร้างไร้สีสันไร้ชีวิตชีวา บรรยากาศในเมืองก็จะเป็นเมืองเล็กๆที่จะชอบมีฉากคนเข้าไปหาเรื่องกันในร้านเหล้า ถ้าเกิดเทียบกับภาคสองที่ผมเคยไปเล่นมาบ้าง หรือแม้แต่เกมค่ายเดียวกันอย่างพวก จี ที เอ หรือว่า Bully อะไรพวกเนี้ย ผมคิดว่าเกมพวกนั้นมันมีอะไรให้น่าสนใจมากกว่าเยอะเลย ดังนั้น Red Dead ในภาคเนี้ยคุณจะได้เห็นแค่อะไรพวกนี้แค่นั้นแหละ คือความจริงอะบรรยากาศที่มันต่างไปกว่านี้มันก็มี แต่กว่าจะเจอก็โน่นเลยท้ายเกม ตอนเห็นแม่น้ำครั้งแรกผมดีใจมากเลยนะ คือรู้แหละว่าตัวละครเกมนี้มันว่ายน้ำไม่ได้ แต่ก็ไม่คิดว่าเวลาจมน้ำตายมันจะทุเรศขนาดเนี้ย น่าเศร้าจริงๆเลย ใครที่ชอบเล่นเกม Open World แบบเดิน slow life เดินชมนกชมไม้อาจจะไม่ถูกใจฉากในเกมนี้เท่าไหร่ ส่วนรูปแบบการนำเสนอโดยรวมเกมนี้มันก็คล้ายกับ จี ที เอ ที่หลายๆคนคุ้นเคย นั่นก็คือเราจะต้องขี่ม้าหรือว่าเดินไปรับภารกิจในจุดที่กำหนดบนแผนที่คล้ายกับ จี ที เอ และเราก็ไม่จำเป็นต้องคิดว่าจะต้องไปทำภารกิจกับตัวไหนก่อน อยากจะไปหาตัวไหนก่อนก็ไปถ้าเกิดมันขึ้นมาให้ทำ และถ้าเกิดเราทำภารกิจที่มันกำหนดให้จนครบ มันก็จะมี quest สำหรับเนื้อเรื่องโผล่มาให้เล่น และก็บาง quest จะมีเรื่องของเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เช่นถ้าเกิดไปไม่ถูกเวลาก็ไม่สามารถเริ่ม quest ได้ บางทีเดินทางอย่างไกล พอไปถึงรับ quest ไม่ได้เฉยเลย เพราะว่าเวลายังไม่ถึง ซึ่งไอ้เรื่องนี้แหละที่ทำให้ผมรู้สึกน่าเบื่อมากสำหรับเกมนี้ ใน จี ที เอ อ่ะ เวลาเราเดินทางเราจะได้ขับรถเท่ๆหรูๆชมวิวไปเรื่อยๆ เผลอแป๊บเดียวก็ถึงจุดหมายแล้ว แต่กับ Red Dead การเดินทางที่สะดวกที่สุดในเกมนี้มันคือต้องขี่ม้าเท่านั้น ซึ่งม้าเนี่ยมันเรื่องมากชิบหาย จะวิ่งช้าวิ่งเร็วก็อยู่ที่คุณภาพ แถมวิ่งมากไปมันถีบเราตกหลังอีก การจะพุ่งจากที่สูงเพื่อลัดไปให้ไวขึ้นมันก็ทำไม่ได้เดี๋ยวม้าตาย เกมทำถนนมาให้ก็ต้องวิ่งบนถนนนะนะ และคิดดูวิวรอบข้างมันไม่ได้รื่นรมอะไรเลย และเราจะต้องมาทนขี่ม้าไกลโดยที่ม้าโคตรเรื่องมากแบบนี้อีก คือผมบอกก่อนว่าผมไม่ใช่คนที่เกลียดเกมที่ต้องขี่ม้าไกลๆ เกมอย่างพวก Ghost of Tsushima หรือว่า Horizon Zero Dawn เนี่ยผมไม่เคยเบื่อเลยเพราะว่าฉากมันสวย มันก็เลยเป็นข้อตอกย้ำเลยว่าฉากในเกมเนี่ยมันดูน่าเบื่อจริงๆ แต่ก็นั่นแหละ ถ้าเกิดคุณอยากจะเล่นเกมนี้คุณก็ต้องทน และต้องย้ำเลยว่าคุณต้องทนกับเรื่องนี้ทั้งเกมจริงๆ แต่ก็ถือว่ายังดีที่พวกเหตุการณ์สุ่มข้างทางเนี่ยมันน่าสนใจมาก ขี่ม้าอยู่เจอโจรขโมยของ เราก็ต้องตามไปช่วยจับโจร หรือถ้าเกิดสวยๆเจอคนขอความช่วยเหลืออยู่ แต่พอเข้าไปใกล้ดันเป็นการดักปล้นซะงั้น คือพวกเหตุการณ์สุ่มทั้งหลายเนี่ยผมบอกเลยว่าโคตรชอบ น่าเสียดายแค่อย่างเดียวเลย คือการเดินทางในเกมเนี่ยมันไม่ทำให้ผมบันเทิงใจเท่าไหร่ แต่เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวแฟนๆเกมจะหาว่าผมเอาแต่ด่า ผมบอกว่าการเดินทางมันน่าเบื่อก็จริง แต่ในส่วนเรื่องรายละเอียดที่ต้องทำในภารกิจเนี่ยโคตรสนุก มันจะมีอะไรให้เราทำแบบที่เราไม่เคยได้ทำใน จี ที เอ มาก่อน เช่นพวกจับม้า ต้อนฝูงสัตว์ไม่ก็ปล้นรถไฟ ส่วนไอ้พวกที่เหมือนกันมันก็มี แต่มันจะเป็นในรูปแบบของแนวคาวบอย เช่นการบุกรังมาเฟียก็อาจจะกลายเป็นการบุกป้อมปราการของขาใหญ่ การแข่งรถก็จะกลายเป็นแข่งกันขี่ม้าหรือไม่ก็ลากรถม้า และที่ผมยังชอบเลยนะ นั่นก็คือการดวลปืน ฉากไหนที่มีการดวลปืนให้เล่นเนี่ย ผมยังชอบเลย นั่นจึงเป็นอีกสาเหตุเลยว่าทำไมผมถึงไม่อยากจะขี่ม้านานๆเท่าไหร่ ขอแบบเข้าภารกิจอย่างเดียวเลยได้ไหม อยากจะเล่นแค่สิ่งที่เขานำเสนอมาให้อ่ะ ไม่อยากขี่ม้าแล้ว และอีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นเสน่ห์ของเกมค่ายนี้เลยนะ นั่นก็คือเราไม่จำเป็นต้องฟาร์มก็สามารถเล่นจบได้ คือลองไปมองเกม Open World เกมอื่นอ่ะ มันจะคล้ายกันอย่างหนึ่ง ถ้าเกิดคุณไม่ฟาร์มเลยไม่เก็บตังค์ซื้อของดีๆ เวลาเล่นให้จบอ่ะมันเล่นจบได้ แต่ว่ามันจะยาก แต่สำหรับเกมของ Rockstar ทุกเกมรวมถึง Red Dead ด้วย คือมันไม่จำเป็นจะต้องฟาร์ม โอเค ไปฟาร์มอะฟาร์มได้ มันทำให้เกมสะดวกขึ้น มีเงินใช้เยอะขึ้น แต่มันไม่ได้ทำให้เกมง่ายขึ้น การฟาร์มหรือว่าทำอะไรเรื่อยเปื่อยมันจะเป็นแค่คอนเทนต์เสริมไม่ใช่เรื่องที่ต้องทำ ถ้าเกิดคุณเป็นคนแบบผมที่แบบไม่ชอบเน้นการฟาร์มนานๆ เน้นเล่นเนื้อเรื่องตั้งแต่ต้นจนจบยาวไปเลย จากนั้นก็ค่อยมาหาอะไรทำเรื่อยเปื่อยหลังจากเล่นจบแล้ว ผมบอกเลยว่าคุณน่าจะชอบเหมือนผมแน่ๆ มาดูกันต่อที่ gameplay ถึงแม้ว่าเกมนี้ผมจะบอกไปว่าเนื้อเรื่องมันเข้มข้นทั้งเกม แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่า gameplay เขาจะด้อยไปกว่าเนื้อเรื่อง เริ่มจากระบบการต่อสู้ของตัวละครก่อน ผมชอบอย่างหนึ่งเลยก็คือเกมนี้มันไม่มีอะไรยุ่งยากเลย เราแค่สู้ด้วยการหาที่กำบังกระสุนและก็ฉากออกไปยิงให้ถูกจังหวะ ถ้าเกิดโดนยิงบาดเจ็บก็เพียงแค่หลบหลังกำบังรอให้พลังชีวิตฟื้น แต่สิ่งที่จะทำให้เราเหนือกว่าศัตรูนั่นก็คือพลังที่เรียกว่า Dead Eye พลังนี้ง่ายๆเลยนะ พลัง slow motion ดีๆเนี่ยแหละ แต่ที่ผมชอบเลยก็คือมันจะมีระดับการใช้งานที่จะปลดล็อกมาตามเนื้อเรื่อง ขั้นแรกก็ slow motion ธรรมดา ขั้นที่สอง slow motion และล็อกเป้าอัตโนมัติ ขั้นที่สาม slow motion และเรายังสามารถล็อกเป้าการยิงได้ตามใจชอบอีก บางทีเวลาขี่ม้ายิงกันผมก็คิดนะ ถ้าเกิดเราไม่มีพลัง Dead Eye คอย slow motion เราจะยิงโดนได้ยังไงเนี่ย คือในตอนเล่นจริงอ่ะยิงด้วยจอยมันก็ยากอยู่แล้ว แถมยังต้องมาขี่ม้ายิงกันอีก ดังนั้นพลัง Dead Eye เนี่ยโคตรสำคัญเลยสำหรับเกมนี้ แต่ก็น่าจะเป็นเพราะพลัง Dead Eye เนี่ยแหละที่ทำให้ผมคิดว่ามันทำให้เกมง่ายไปเลยศัตรูมาเป็นสิบแต่ถ้าเกิดเรามีเกจ Dead Eye พอไอ้สิบตัวนั้นน่ะเป้านิ่งดีๆนี่เอง ว่ากันตามตรงเลยนะ เกมเนี้ยไม่ใช่เกมยากอะไรเลย มันเป็นเกมที่แบบเราสามารถนั่งเล่นได้แบบสบายๆ ด้วยความที่เกมมันไม่เหมือน จี ที เอ ไม่ต้องมากลัวขับรถชนชาวบ้าน ศัตรูก็ไม่ค่อยฉลาด ไม่รู้จักตีโอบล้อมเรียงคิวมาให้เรายิงเล่น แถมเรายังมีพลัง Dead Eye คอยช่วยเหลืออีก เกมมันก็เลยง่ายแบบง่ายมาก แต่ก็ไม่ใช่ว่ามันจะไม่สนุกนะครับ มันสนุก แต่มันจะมาในรูปแบบความน่าติดตามแล้วก็ความรุ้นระทึกซะมากกว่า เรื่องต่อมาที่เป็นเรื่องสำคัญนั่นก็คือการขี่ม้า ม้าในเกมนี้คือพาหนะที่จะทำให้เราไปถึงจุดหมายได้ไวที่สุด ซึ่งในหลาย ๆ ครั้งบางภารกิจเราก็ต้องใช้ม้าในการผ่านฉากพวกนี้อีกด้วย ในตอนแรกม้าที่มีมันจะเป็นแค่ม้ากากๆตัวหนึ่งที่เราสามารถเรียกมาได้ทุกเมื่อ แต่เนื่องจากที่มันเป็นม้าเริ่มต้นมันจึงช้ามาก วิธีที่จะได้ม้าตัวใหม่มีอยู่สามวิธี วิธีแรกก็คือเอาเชือกไปจับตามพวกม้าป่าข้างทาง อันเนี้ยปาบ่วงให้โดนแล้วเราก็ต้องพยายามขึ้นไปขี่มันให้ได้ แน่นอนว่ามันจะพยศพยายามจะดีดเราให้ตก อันนี้ก็ไม่ยากแค่เอนตัวไปมาไม่ให้ตกก็พอ ส่วนวิธีที่สองง่ายมากปล้นชาวบ้านเอาซะเลย แต่แน่นอนว่านี่คือเกมของ Rockstar ถ้าเกิดทำผิดก็ต้องมีบทลงโทษ ซึ่งไอ้สองวิธีแรกเนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ เพราะประสิทธิภาพของม้ามันต่ำมาก อาจจะดีกว่าม้าเริ่มต้น แต่ก็ไม่เหมาะสำหรับการเดินทางไกลอยู่ดี ดังนั้นวิธีที่ดีที่สุดในการหาม้าดีๆมาขี่ นั่นก็คือซื้อโฉนดม้าจากร้านค้า วิธีนี้จะทำให้เราได้ม้าที่มีฝีเท้าที่ดีเยี่ยมแถมวิ่งได้นานด้วย แถมถ้าเกิดเราทำมันตาย เราก็สามารถเรียกมันออกมาใหม่ได้ทุกเมื่อ อาจจะดูตลกไปหน่อยที่บางทีเราทำม้าเราตายไปแล้วแท้ๆ เนื้อก็แล่ออกมาแล้ว แต่ว่ารอสักพักเป่าปากเรียกมันใหม่ มันก็สปอนตัวใหม่ออกมา ตลกดี แต่การจะซื้อโฉนดม้าก็ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องที่ทำได้ง่าย เพราะมันแพงมาก ดังนั้นถ้าเกิดเราอยากจะมีม้าดีๆขี่ เราก็ต้องเริ่มทำอะไรที่มันไร้สาระจากเนื้อเรื่องบ้าง เช่นการไปล่าสัตว์เอาชิ้นส่วนมันมาขาย ไปไล่จับโจรแล้วกลับมารับค่าหัว ไปเล่นพวกการพนันมินิเกมที่อยู่ตามจุดต่างๆของเกม และมินิเกมพวกนี้ผมบอกเลยสนุกมาก เช่นพวกแบ็คแจ็คหรือโป๊กเกอร์ อันนี้ก็ตามภาษาใครเก่งก็ไปเล่นซะ แต่ที่ผมชอบที่สุดเลยนะ นั่นคือ Five Finger อธิบายง่ายๆเลยอะเอามีดจิ้มตามร่องนิ้วให้ตรงจังหวะ เคยเล่นกันไหม ตอนเด็กๆน่าจะใช้ปากกากัน แต่ในเกมนี้เราจะต้องจำให้ได้ว่า เอ็น พี ซี มันสั่งให้เรากดปุ่มไหนบ้าง และทีนี้เราก็ต้องมากด Quick Time Event ให้ถูก และก็ต้องกดให้ตรงจังหวะด้วย กลายเป็นเกม rhythm สุดหวาดเสียวไปเฉยเลย ความจริงมีอีกเยอะเลยนะ พวกมินิเกมอะเช่นพวกโยนเกือกม้าอะไรแบบเนี้ย แต่มินิเกมพวกนี้ไม่มีอันไหนเลยที่จะถูกใจผมได้เท่ากับ Five Finger และทีนี้พอได้เงินมาแล้วเราจะเอาเงินไปทำอะไรบ้าง ก็แน่นอนซื้อโฉนดม้า อันนี้สำคัญที่สุดแล้ว แต่ถ้าเกิดซื้อม้าที่ต้องการมาได้แล้วก็เอาไปซื้อพวกกระสุน ซื้อปืน ซื้อยาเพิ่มพลังฉุกเฉิน ไม่ก็ซื้อยาที่ช่วยทำให้ม้าวิ่งได้นานขึ้น และสุดท้ายก็อาจจะเอาไปซื้อบ้านที่ใช้เป็นจุด checkpoint และก็จุด save แต่นอกจากนี้เงินก็แทบจะไม่มีประโยชน์อะไรอีกแล้วในเกมนี้ คือล่าสัตว์หรือว่าเล่นมินิเกมมาสนุก แต่พอได้เงินที่มันเหลือจะไปทำอะไรอะนอกจากไร้สาระไปดูหนังอะไรอย่างเงี้ย เอาจริงๆเนี่ยพอแค่ซื้อม้าหรือว่าซื้อบ้านได้แล้ว ผมก็ไม่อยากไปหาเงินอีกแล้ว และถ้าเกิดอยากจะเดินเกรียนไล่ยิงชาวบ้านเล่นล่ะทำได้ไหมก็ได้นะ แต่ถ้าเกิดทำแล้วก็แน่นอนว่าเราจะโดนทางการไล่ล่าทันทีเมื่อเจอหน้า ต้องเสียเวลาไปจ่ายค่าปรับอีกถึงจะปลอดภัย แต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนดีไม่ทำอะไรผิดเลย ทีเนี้ยเวลาเจอพวกนอกกฎหมายมันก็จะยิงคุณทิ้งทันทีเวลาที่เจอหน้า อะไรวะ เป็นคนดีก็ผิดเหรอเนี่ย และก็ถ้าจะบอกว่าเกมนี้คอนเทนต์มันค่อนข้างน้อย ผมว่ามันก็ใช่นะ ว่ากันตามตรงเลยก็คือ จี ที เอ San Andreas มีอะไรให้ทำมากกว่านี้อีก ถ้าเกิดสับเนื้อเรื่องหลักต่อเนื่องยาวเลย ประมาณ สิบถึงสิบสอง ชั่วโมงก็น่าจะจบเกมได้แล้ว ก่อนนะ เกมนี้มันเกมปี สองพันสิบ จะเอาอะไรมาก แต่ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่า gameplay หลักเนี่ยมันไม่เต็มอิ่ม ผมก็ขอแนะนำนี่เลย ดี แอล ซี Undead Nightmare ผมเคยได้ยินมาบ้างแล้วแหละว่ามันเจ๋ง แต่พอได้ลองเล่นดูถึงได้รู้ว่าเนี่ยมันคือ ดี แอล ซี ยอดเยี่ยมเลย รายละเอียดใน ดี แอล ซี ตัวนี้จะเป็นเรื่องราวแบบ What if เขาจะสมมุติว่าถ้าเกิดโลกที่จอนอยู่เนี่ยมันมีเชื้อซอมบี้ระบาดมันจะเป็นยังไง ซึ่งผมขอข้ามการพูดถึงเนื้อเรื่องไปเลยก็แล้วกัน เพราะเปิดเรื่องมามันคือการ spoil ตอนจบของเนื้อเรื่องหลักเลย แต่ก็เป็นว่าโดยรวมแล้วบทบาทของตัวละครในเนื้อเรื่องหลักมันจะเปลี่ยนไป จากเรื่องราวของจอมโจรหรือว่านายอำเภอก็จะกลายเป็นเรื่องราวของผู้รอดชีวิตแทน และที่ผมว่ามันสุดยอดจริงๆมันก็คือ gameplay เนี่ยแหละ คือซอมบี้ในโหมดนี้เป็นอะไรที่สุดยอดมาก การจะฆ่าพวกมันคือจะต้องยิงเข้าที่หัวเท่านั้น ยิงจุดอื่นยิงไปเถอะเป็นร้อยนัดก็ไม่ตาย และซอมบี้ในเกมนี้มันก็ไม่ใช่พวกที่เดินง่อยๆนะ พวกมันไวพอที่จะเข้าประชิดตัวเราได้แบบง่ายๆ แถมมีพวกวิ่งได้กับพวกตัวแข็งแรงอีก ถ้าจะต่อสู้กับพวกมันยังไงก็ต้องพึ่งพลัง Dead Eye พ่อทุกสถาบันจริงๆ และที่ผมชอบที่สุดใน ดี แอล ซี ตัวนี้เลยก็คือกระสุนมันหายาก วิธีจะหากระสุนหลักๆจะมีสองวิธี วิธีแรกก็คือไปเผาโลงศพตามจุดที่กำหนด วิธีที่สองก็คือช่วยชาวเมืองกำจัดซอมบี้ โอ้ อันนี้อย่างชอบเลย เราจะต้องต่อสู้กับซอมบี้อย่างดุเดือด โดยที่ในเมืองจะมีซอมบี้หลายสิบคอยไล่ล่าเรา ถ้าเกิดกำจัดได้หมดก็จะเห็นจุดที่มีกระสุนซ่อนอยู่ตามจุดต่างๆ ซึ่งบอกเลยว่าการจัดการซอมบี้เพื่อช่วยชาวเมืองเนี่ยโคตรสนุก มันดุเดือด มันสยอง แถมโคตรสะใจเลย จากเกมคาวบอยจะกลายเป็นเกมซอมบี้ในยุคศตวรรษที่ ยี่สิบ ไปซะอย่างนั้น เอาเป็นว่าถ้าเกิดคุณมีเกมเต็ม คุณห้ามพลาด ดี แอล ซี ตัวนี้อย่างเด็ดขาดเลย น่าเสียดายที่มันสั้นไปหน่อย เล่นแบบมึนๆ สามถึงสี่ ชั่วโมงก็จบแล้ว มันดีซะจนผมลืมไปเลยอะว่ามันคือ ดี แอล ซี นะเว้ย โดยรวมแล้ว gameplay ของ Red Dead ภาคแรกก็ประมาณนี้แหละ ไม่ได้เยอะมากในแง่ของความเป็น Open World แต่เกมการเล่นก็ค่อนข้างสนุก ถึงจะน่าเสียดายไปหน่อยที่ผมคาดหวังไว้ว่า Open World อะมันควรจะมีอะไรให้ทำเยอะกว่านี้ แต่พอมาคิดดีๆ นี่มันเกมปี สองพันสิบ เองนี่หว่า แถมธีมเกมมันก็ยุคคาวบอยด้วย จะให้ทำอะไรแปลกๆก็คงไม่ได้ แต่ก็ดีแล้วเพราะว่ามันก็เหมาะสมกับตัวเกมดีไม่ยาวเกินไปด้วย เอาเป็นว่าถ้าเกิดจะลองเล่นผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะ enjoy กับมันได้ มาดูกันต่อที่เรื่อง performance ทีแรกผมซื้อเกมนี้แล้วบน พี เอส ทรี แต่ก็อย่างที่รู้กันว่า frame rate บน พี เอส ทรี มันระยำแค่ไหน ผมเล่นไป ยี่สิบ นาที ผมปิดทิ้งเลย ไม่ไหว ภาพก็แตกแถมวิ่งไม่ถึง สามสิบ เฟรมอีก Cell processor เนี่ยไม่สามารถไปถึงฝั่งฝันได้จริงๆ แต่เนื่องจากในครั้งนี้ผมได้รับการสนับสนุนให้เล่นเกมนี้บน Xbox Series S ผมบอกเลยว่าหนังคนละม้วนโคตรดีงาม frame rate คือ สามสิบ ก็จริง แต่ว่าไม่มีอาการเฟรมร่วง และที่สำคัญเลยมันวิ่งที่รายละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี พอมันภาพคมขนาดนี้ผมก็ตกใจนะ ว่าเกม สองพันสิบ มันสวยได้ขนาดนี้เลยเหรอ ส่วนบั๊กมีไหม ก็มี แต่เท่าที่เจอมันเป็นบั๊กที่ไม่ได้มีปัญหากับเกมการเล่นเท่าไหร่ เช่นเดินเข้าไปใกล้ๆ object ถึงจะ spawn ไม่ก็บั๊กตลกๆที่จู่ๆก็ spawn เอ็น พี ซี ขึ้นมาแล้วก็เดินตกรถไฟแบบฮาๆแต่ในเรื่องบั๊กที่มีปัญหากับเกมการเล่นเนี่ย อันเนี้ยผมยังไม่เจอ จะมีแค่แต่เรื่อง output lag ที่ผมรู้สึกว่ามันทำให้ตัวละครเราเนี่ยช้าไปหน่อย อันนี้ผมไม่รู้นะว่าคิดไปเองหรือเปล่า แต่เกมของ Rockstar เป็นกันหลายเกมเลย อย่าง จี ที เอ ห้า ก็เป็น Red Dead ทู ก็เป็น มันจะมีอาการที่เราเดินช้า ปีนป่ายช้าไม่ได้ดังใจเลย แต่โดยรวมแล้วก็ถือว่าโอเคอะไม่ได้ทำให้หงุดหงิดอะไรขนาดนั้น คือถ้าเกิดคุณมี Xbox ผมก็แนะนำเลยว่าซื้อได้เลยไม่มีปัญหาแน่นอน ส่วนแพลตฟอร์มอื่นนั้นก็รอดูกันแล้วกันว่าเขาจะไป port ลงให้ไหม สรุป Red Dead Redemption ก็เป็นอีกเกมหนึ่งเลยที่ผมมองว่าสนุกดี พอได้ลองเล่นแล้วก็เข้าใจเลยว่าทำไมคนถึงชอบกันเยอะขนาดนี้ และผมก็คิดว่า เออ ถ้าเกิดมันเป็นแบบที่หลายๆคนบอกว่าภาค สอง มันดีกว่านี้อีก งั้นผมก็น่าจะ enjoy กับการกลับไปทำรีวิวภาค สอง ได้ละมั้ง ก็รอติดตามกันแล้วกันครับว่าจะเป็นเมื่อไหร่ แต่ผมบอกเลยว่าไม่นานแน่นอน ขอแวะไปทำ Elden Ring แป๊บหนึ่งก่อนเดี๋ยวกลับมาทำให้ เข้าใจตรงกันนะจ๊ะ เอฟ ซี Red Dead ทั้งหลาย เอาละสำหรับวิดีโอตัวนี้ผมก็ขอจบเอาไว้ตรงนี้ก็แล้วกัน เช่นเคยครับ ใครที่ชื่นชอบวิดีโอตัวนี้คุณก็สามารถสนับสนุนผมได้ง่ายๆด้วยการกดไลค์และก็กดแชร์ และที่สำคัญเลยคืออย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆที่ผมจะลงในทุกสัปดาห์อย่างแน่นอน สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอตัวหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขและก็สนุกกับการเล่นเกม สวัสดีครับ